ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะลุงพลป้าแตนออกจากบ้านที่หมู่บ้านกกอกนะก็ไปที่สกลนคร
โอ้โห บรรยากาศมันเหมือนกลับมาจำได้เลยก็คือช่วงลุงพล fever ไม่ต่างกันเลยนะฮะเนี่ยโอ้โห
เนี่ยฮะก่อนจะออกรถไปได้โอ้โห แฟนคงแฟนคลับมาขอถ่ายรูปกันแล้วก็มาอวยพรมาให้กำลังใจกันฮะก็หลายคนก็ไปถามว่าลุงพลลุงพลจำได้มาว่าศาลให้ประกันตัวเนี่ยแต่มีเงื่อนไขบอกว่าลุงพลจะต้องไปรายงานตัวกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านกกตูมอ่ะไปรายงานหรือยัง เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งเนี่ย เขาจะเป็นคนทำหน้าที่ในการดูแลลุงพลในช่วงที่มีการประกันตัวออกมาชั่วคราวแบบนี้ฮะลุงพลก็บอกว่ายังเลย
อืม
ยังไม่ได้ไปรายงานตัวเลยเพราะว่ายังไม่ได้สแกน คิว อาร์ Code เงื่อนไขจากศาลฮะซึ่งเงื่อนไขของการประกันตัวฮะศาลกำหนดเงื่อนไขไว้ห้าข้อด้วยกันคุณผู้ชมย้อนไปดูกันนิดหนึ่งฮะคือศาลบอกว่าห้ามลุงพลหลบหนีห้ามข่มขู่พยานห้ามยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานห้ามก่อเหตุอันตรายประการอื่นและก็สุดท้ายก็คือห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาลนะฮะ
วันนี้เป็นกกอกการละครภาคสองมันเป็นเรื่องของความรู้สึก ไปบ้านแม่น้องชมพู่ดีกว่าคุณผู้ชม
เป็นไงอุ้ยทำไมหน้าตา ละห้อยอย่างนั้นน่ะ
แล้วร้องไห้ คือคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้จริงๆแม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารคือเรื่องหนึ่งที่พูดคือไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยหลังจากนี้หรือแม้แต่พ่อแบมเองซึ่งเป็นหนึ่งในพยานเมื่อวานนี้พ่อแบมก็บอกหมดกันบอกว่า หลังจากนี้เราต้องใช้ชีวิตให้ระวังมากขึ้นแม่น้องชมพู่ถ้าจะบอกว่าส่วนหนึ่งคือแม่น้องชมพู่ก็ไม่ค่อยได้รับแขกก็ถูกส่วนหนึ่งแต่ก็คือมันเห็นความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด ทีมข่าวถามแม่น้องชมพู่เลยเพราะแน่นอนนะฮะ นอกเหนือจากเรื่องของความไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยสีหน้าอิดโรยแววตานี่เคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดซึ่งต่างจาก สองสาม วันก่อนที่คุณแนนจุฑารัตน์ไปคุยกับแม่น้องชมพู่และแม่มีสีหน้ายิ้มแล้วก็ผ่อนคลายมากกว่านี้ตัดพ้อทั้งน้ำตาเลยบอกว่า หมดกำลังใจรู้สึกผิดหวัง ไม่ใช่จากคำสั่งที่ศาลให้ประกันตัวลุงพล แต่เป็นศาลสังคมที่ตัดสินว่าครอบครัวน้องชมพู่รับเงินเพื่อล้มคดี เป็นมวยล้มต้มคนดู พร้อมกับยอมรับเลยว่าทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความฝั่งลุงพลเก่ง ฝีมือดีมาก
กังวลค่ะ จริงๆแล้วกังวลกังวลเอ่อเกี่ยวเกี่ยวกับกระแสสังคม เอ่อ ตีกลับเหมือนเดิม พูดไม่ออก
อืม
ผิดหวังค่ะ
อืม แต่ก็มีบอกลูกว่าจะสู้ต่อไปอย่างนี้ใช่ไหมแม่
ค่ะ
อืม ก็อยากบอกอะไรกับสังคมคะตอนนี้แม่
เอ่อ อยากให้สังคมเข้าใจว่า อ่ามันมีกระแสเรื่องมวยล้มต้มคนดูอะไรพวกนี้คืออย่าเพิ่งตัดสินนะ อย่าเพิ่งตัดสิน มีบางกระแสที่พูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองซื้อกันอะไรยังไงอย่างนั้นอย่างนี้น่ะ แม่กังวลมากแม่ยอมรับว่าแม่กังวลมาก กลัวสังคมจะตัดสินเราว่าเราเห็นแก่เงิน รับเงินนั่นนี่ของฝ่ายตรงข้ามหรือยังไงไม่ใช่ค่ะแม่พร้อมที่จะสู้เพื่อลูก
มีคนเมาแก่เหรอ
ก็อาจจะเป็นกระแสสังคมเพราะว่าต้องยอมรับว่าแน่นอนนะครับจริงๆทุกอย่างลุงพลก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์การต่อสู้คดีก็ยังเกิดขึ้นอยู่และก่อนหน้านี้ก็คือว่าแม่น้องชมพู่เองก็คัดค้านการประกันตัวหรือแม้แต่พยานคนสำคัญอย่างพ่อแบม
อืม
ดังนั้นเอาละครับอย่างที่จริงๆก่อนนี้ก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์ก่อนที่จะมีการออกหมายจับแม่เป็นฆาตกรแม่เป็นคนฆ่าลูกก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาแล้วก่อนหน้านี้หรือแม้แต่คนในครอบครัว